สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วนะคะ กับบรรยากาศขาวๆหนาวๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นหิมะแรกของปีค่ะ ที่เมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์ค่ะ นี่ พอหิมะแรกเนี่ยถนนหนทางก็จะค่อนข้างลื่นนะคะแม่นุชแอบมองเห็นรถของเพื่อนบ้านค่ะ แม่นุชว่าขับขึ้นไม่ได้แน่เลย ถ้าเกิดว่าเขาลืมเปิดฮีเตอร์นี่เห็นไหมคะ เพราะว่าจะลื่นมากค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เปิดฮีเตอร์หรือว่า ไม่เปลี่ยนล้อจากล้อ summer เป็น winter นี่คือหน้าหนาวแบบนี้หิมะตกนี่คือขับไม่ได้นะคะ ถนนจะลื่นมากๆเลยค่ะ นั่นไงแม่นุชว่าแล้วว่าขับขึ้นไม่ได้แน่นอนเลย จริงๆแล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ คนที่นี่ก็จะเปลี่ยนล้อจากล้อ summer นะคะ เป็นล้อ winter เนาะไม่งั้นจะขับไม่ได้แล้วก็ ผิดกฎหมายด้วยค่ะนะคะ เราต้องคอยสังเกตเนาะแล้วหน้าร้อนใส่ล้อ winter ได้ไหมก็จะไม่ได้เช่นกันค่ะ ถือว่าผิดกฎเนาะผู้คนที่นี่ค่อนข้างจะเข้มงวดเรื่องกฎจราจรค่ะนะคะแม่นุชอยู่ที่นอร์เวย์มา10กว่าปีค่ะ หิมะแรกทีไรก็ยังตื่นเต้นอยู่เนาะแม่นุชเก็บภาพแปลงผักมาให้ดูค่ะนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะสำหรับ หิมะแรกของปีนะคะ ก็คงจะตกไปกันอีก ยาวหลายวันทีเดียวค่ะ หิมะแรกที่ตกลงมานะคะ จะยังไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ จะขาวๆเหมือนปุยสำลีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่นุชกำมาให้ดูเนาะนี่ค่ะ นุ่มๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าพออากาศอุ่นขึ้นมาเนี่ย ฝนก็จะมาแต่ว่าเราจะอยู่กับบรรยากาศหิมะกันไปแบบนี้อีก หลายวันเหมือนกันค่ะนะคะแม่นุชออกมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะแม่นุชฝากไว้นะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลเนาะแวะเข้ามาแนะนำติชมค่ะ ก่อนจากไปกดไลค์กดแชร์ค่ะบายค่ะบาย